เฮ้ย เป็นยังไงเกมนะ น้องโซเกมปะลุง สวัสดีป้าลุงบ่พอกับสองน้องมิตรป้าลุง
สบายดีปะลุง มาว่าสบายดีพ่อแม่กันมามา นั่งลงนั่งลง
นั่น
มามาโช
เบิ่งดูขาเจ้าน่ะ ไปเจ็บขานะ
เพิ่นไปอันเจ็บขาปะลุงเอ้ย
อุ้ยยังเป็นแป้วอยู่เลย ยังเป็นแป้วอยู่เลย
แนมหนา <laughs> ชาวดมละลายจ้ะ <laughs> สิว่าเป่าให้คือมีแต่น้ำ
นั่นนั่นน่ะ ไขวัด
ไขวัด ไขวัด
ลายตบมือลายตบตบมือลาย
ตบมือลายตบตบมือลาย
ตบมือลายอ้าว ตบมือลาย
อืม
เต้ตอนน่ะ
อืม
เอ้ยเอ้ย
ย่างย่างย่างลูกมาหาพ่อมา สบายดีป้าลุง
บ่
น่ะ
เห็น
สบายดีป้าลุง
นั่นน่ะน่ะ
ข้างปะลุงเอ้ยเมื่อกี้บ่เห็น
จิตจิต
เออ
จิตจิตเจียวเดียวเด็ดจิตเจียว
จะจะย่างนะย่างนะหัดย่างหัดย่างเจ็บขาข้างขวา เออโอ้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 เธอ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 ลูกละเออเออเออ
ไปจุ้ยด่างนี่ ไปเจ็บขา
เออเยอะเยอะเยอะ
ไปเจ็บขาเพิ่น
อยากกะ <laughs> อยากไปทางใดมาหาตากล้อง
จับ
อ้าวของเจ้า กินหรือยัง
<laughs>
ยังยัง
ยังมาให้แม่ใหญ่ป้อน
มาเลยแม่ใหญ่ป้อนเลยนี่นี่มามา
ปลาสี่ยา
มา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 เต้นดูฮะเต้นโชว์ดูฮะ
สี่แนวพอดี
สบายดีพี่น้องเอาน้ำมาเลย
เมตามา มา <laughs> พอตานอนเบิ่งโทรทัศน์
ไปซื้อยามาเลยปะลุง
พี่น้อง
<laughs>
น้ำหัวเสือ
หนูโศกบ่สบายปะลุงเอ้ย เป็นไข้เป็นหวัดบ่สบาย ผู้
ไขวัดปะลุงมาเลย
โชคโชค โชคโชคจ๋าโชคจ๋าเฮ็ดหยังกันนั่นน่ะ
ตักได้อยู่บ่ตอนนี้ ตักได้อยู่บ่
ยิงกองยาปะลุงเอ้ย
ตักบ่ได้เอาใส่หูบ่
แม่น
พอ
นั่นน่ะ
โอ้ย
นี่นี่กินไหมจะกินไหม
กินจนได้
บ่นอนซ้ำปะลุงเอ้ย
เกมจนได้อาเกมจนได้
เอากินตัวนี้ก่อน นี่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 
อาเกมจนได้
ยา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 กินยาจน
สั่นอยู่
บ่บ่สั่นก็ได้โอ้ โอ้นี่นี่บอกอีแม่ให้กินนี่ โอ้ย ฟังเลยนี่
โชคหันละปะลุงมื้อนี้
เดี๋ยวมายายบวงเด้อ
อ่ะอ่ะพอพอพอ
เพิ่นแคะยาปะลุงเอ้ย
ไตไตไต
น้ำแซ่บน้ำแซ่บน้ำแซ่บ
ไตไต แซ่บอร่อยแซ่บอร่อย
แซ่บแซ่บแซ่บกินหวานกินหวานกินหวาน
อร่อยแซ่บ
ตอนน่ะปลาลุงอยู่น้องขีดกินยาตอนนั้นน่ะ
อร่อยแซ่บอร่อย
<laughs> ตอนยังน้อย
มาใส่เจ้าบ่วง
ของเดียวอัน
<laughs> บัดยาหวานน้องกินมากินไปเลยบัดยาขมน่ะแคะแคะ
จะใครว่าบีบดัง
<laughs>
จ้า
<laughs>
มันทำมีแบบดังขนาดยาให้กินเนี่ย
เต็มขักแท้
บ่สอกครับเด้อ
โหโชคบ่ได้กินยาลุงกินบ่วง
เออ
มัมมัมมัม
มามาลูกมามา
มัมมัมตัวนี้มัมมัมตัวนี้
มาก็
อืม
แซ่บแซ่บ
เตี้ย
สินะ
<laughs>
เฮ้ยกิน หู
แขนคน
สีหนา
เด้งแหงกินยากินยา
<laughs> หวานบ่จังอ่ะ
เอาแพ้มาเลยแพ้ออกมาเลย
ออกอาการ ออกอาการออกอาการ
นี่ยาออกอาการรสชาติยาเป็นจั่งใดเฮ้ย
นั่นน่ะ
เอาบ่วงมาดูใส่บ่วง
<laughs>
ใส่ใส่ใส่บ้างบ้างบ้าง
สู้
นี่นี่นี่
ออกอาการปะลุงเอ้ย
แซ่บแซ่บ
กินเอา อืม
โอ
เด้อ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 ้ อุ้ยคนเก่ง
เยอะเยอะ
<laughs> คนเก่งคนเก่ง
มัมมัมโชคแห่งหมากกินชัก โชคแห่งอยากกิน้ชัก
โอ โศกคนงามนี่บ่ได้แค่ยาได้โศกคนงามนี่
คนเก่ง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 อีกบาเดียว
เพิ่นแค่ยาปะลุงเอ้ย
อีกบาเดียว นาน เด้อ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 
อ่า
เด้อ
เฮ้ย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 
คนเก่งคนเก่ง
เออตบมือให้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 
ตบมือให้แล้วเอาเอามีตบมือให้เลย
เก่ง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 เอาน้ำให้เลยเอาน้ำให้เลย
เด้อเด้อเด้อ เอามีตบมือให้เลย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 ตื่นตื่นตบมือให้เลยตื่นตื่นใส่ลงดูตัวนี้
นี่นี่นี่น้ำนี่
หนูโชคยิ้มเลย
เออ เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยไผ่นี่นี่ไผ่นี่นี่นี่ไผ่อันนี้
เอาน้ำให้ด้วยให้แม่เอาน้ำให้นะ
ว่าไผ่ขี่รถนี่มันคือกันแท้
เออเออเออมาแม่โค้งปากให้
อ่า อ่าเข้าเบื้องหน้านะนี่
เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เพิ่นนึกว่ายาปะลุงเอ้ย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อเอายายา
อย่างนี้
เป็นน้ำเปล่า
เอาเป็นยาน้ำบ่
อืม
หนึ่งส่วนสามบ่ครึ่งเอาบ่ครึ่ง
อย่างนั้น
<laughs>
ตึง
มันคือกันแท้นี่นะเหรอเป็นไผ่อันนี้
ตึงตึง ตึง
ฮะ
ให้หน่อ
สุกเองสิ
ไอ้นอนี่นอ
ให้หน่อ
ไอ้นอนี่นอ
ให้หน่อ
ไอ้ลักอายเขาบ่ว่านี่อ่า
ให้เขิน
อ่า
เขิน เขินบ่ลูก
เอลักอายบ่ ฮะ ลักอายอีกบ่
บ่ครึ่งเอาบ่ครึ่งตัวน่ะ
เอ
เฮ้ยเฮ้ยถอกแล้ว
เอ
ยังยัง
เอาบ่ครึ่งเด้อหนึ่งส่วนสาม
ไผขี่รถอีลอยนี่นะ
ตัวใด
อืม
ไผดีขี่รถอีลอยนี่นะเฮ้
หนึ่งส่วนสามบ่
หนึ่งส่วนสาม
ตัวนี้ยังมันส้มครับ
โอ้ย
ยังมันหอดเลย
มาคือแต่เด้
เอาไปแช่น้ำพุ่น
นะ
เอาไปแช่น้ำพุ่น เอาไปแช่น้ำมันจะเย็นไว้นะ
เอ๊ะ
ไว้บ่ครึ่งบ่ครึ่ง
โอ้ อ่ะ
เอาออกอีก
เอาลงอีกเอาออกอีก
เอาคืน
หนึ่งส่วนสาม
จำนั่นแหละ
อืม
จะจะจะ
โนยานี่
บ่ตายจักเฮ็ดหยังปะลุงเอ้ย
โอ้ยอันตีน้ำให้มันอุ่นซะก่อน
อีกบาเดียวลูกอีกบาเดียว
อ๋
นี่สิส่ง
อีกบาเดียวลูกอีกบาเดียว
อ
ส่งนะ
โชคโชค
แกแกงแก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 งแกแก
เจ็ด
อืม
โอ้เก่ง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 
เก่งแล้ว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 
ยาลงคอ ยาลงคอเลยป้าลุงเอ้ยกลืนเลย
เออเออเก่งเก่งเก่งแล้วเก่งแล้วเก่ง
เอ้ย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 เก่ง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 เอ้ยเก่งเก่ง
กินน้ำกินน้ำ
เย้ สมัครคือแต่ว่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
อันนี้
ก็ได้แค่สองตอนนั้นละเบิ่งลูก ยาอะหนังอีกแล้ว ยาเอียงอีกแล้ว ยาเอียงอีกแล้วบ่บ่บ่แพงแม่แพง
เครื่องซ่อน
ฮะ
เครื่องซ่อนเศร้าเทียน
เออ
ได้ได้
เออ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 
อาการของหนูโศกกินยาป้าลุงเอ้ย
เครื่องนึงเครื่องบวง
เพิ่นแคะยา
ลงยัง
โอ้หาย
มันแค่นั้น เอาอีกไหม เฮ้ยแล้ว
น้ำอุ่นได้ อุ่นได้บ่
เอาอีกไหม
แม่
เอาอีกบ่ เอา
ยัง
เอาข้าจะเอาเอาจะเอา
เอาไปตั้งจุ่ม
ไม่เอา
เย็นนะ
เดี๋ยวยังมาถอย
มันเย็นแล้ว
ไม่เอาเลย อ่ะให้ให้
น่า
มันยัง
น่า
ได้บ่
ได้แล้ว
ลองอุ่นแห้ง โอ้ยยังเหาะยังเหาะ
จุ่มน้ำนะ
ตัวใดเป็นตัวใด
ถ้าเราไปแสบบ้านมันมาแล้วเย็นเลย
ตัวใดเป็นตัวใด
นะแสบลงกระซามน่ะนะเมียกระซามนี่เนาะ มันเย็นแล้วป่าน
อ๋อ
ลูกสาวเปล่าๆ
ตัวนี้เลยเนาะ
เออ แก้แก้
ใส่บ่วงเดียวบ่
เออครึ่งนึงอ่ะ
หรือว่าอันอันบ่วงเดียว
เออ
อ๋อคุณเป็นกินสองเหรอกินสองเหรอ
แก้ แก้ แก้แก้
นี่อีกสอง
แก้อะ สุกน้อยอัดยาเต็มที่เลยโอ้ย
หนูโศกแคะยา
โอ้
เอาลงลงมาเดียว
จนในหยวกกินป้าลุงเอ้ย โศก
อืม โอ้ยเออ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 
เออ
แพงแพงแพงเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วอย่าเป็น
สบายไว้เด้อสบายไว้เด้อ
อย่าเป็นจักเทือ
เดี๋ยวเป็นจะเถื่อเด้อบัดนี้เด้อ
เด้อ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 
อันนั่งให้แน่
สุกเก่งสุกเก่งสุกเก่ง
ว้าย
ล่างปากล่างคอ
มุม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 
เก่งร้ายเก่งร้ายเก่ง
มุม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 
อันนี้เนาะ
บ่วงสุดท้ายเด้อป้าลุงเอ้ย
อีกวงเดียวลูกอีกวงเดียว
บ่วงสุดท้ายเฮ้ยบ่วงสุดท้าย
อัดปากไว้
เอามือจับมันที่ลูก
โชคสลาดป้าลุงเอ้ยอัดปากไว้
บาสุกสลา เออเออบาเดียวบาเดียวลูกหลานบาเดียว
อ่าบาเดียวบาเดียว
อืม อืม เออเออหวาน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  เออหวาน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 อืมคนเก่งคนเก่งคนเก่งแม่
อ่า
เบิดแล้วบ่
เออ อู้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 เฮ้ยเฮ้ยหัวหัวเฮ้ยเฮ้ย ใกล้ใกล้โอ้ยคันหายนะก็ได้
แขะยาเลย
เนี่ยมันขึ้นสมัครอะไรปุ๊บปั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 ๊บใส่ลูกใส่โอ้ยกินบ่ได้ดอกไม้
เฮ้ ย เฮ้ยเฮ้ย
บาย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้าบ้าลูกบ้า
อ่า นี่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 
เฮ้ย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 โอ้ยลูกเอ้ย
ขึ้นแน่ เออครับเอานะ
บ้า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 
กินน้ำกินน้ำ
น้ำ น้ำ
สมัครน้ำป้าลุงเอ้ย
เออ เออ
อืม น้ำมันสมัครเสือหา
โซไปแล้วบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมินเด้อป้าลุง
จ้างแม่ตาเด้อพี่น้องบ่ตาน้ำกินหนาพอกันใหม่สบายดี
ไปแล้วป้าลุง นุโซกินยาแล้วแหละไปดี